ครับครับกราบนมัสการนะครับพระคุณเจ้ายอเซฟชูศักดิ์สิริสุทธิ์ท่านประธานสภาประมุขบาทหลวงโรมันคาทอลิกแห่งประเทศไทยแล้วก็เป็นประมุขสังฆมณฑลของนครราชสีมา แล้วก็ท่านผู้หลักผู้ใหญ่อีกหลายท่านนะโดยเฉพาะท่านวัฒนธรรมจังหวัดเองที่มาอยู่ด้วยแล้วก็รวมไปจนถึงผู้แทน ทั้งจาก เทศบาลนะเทศมนตรีนครราชสีมานะฮะแล้วก็อีกหลายภาคส่วนโดยเฉพาะสำคัญอย่างยิ่งก็คือ ทางคุณพ่อสุรชัยที่เป็นอยู่ที่สังฆมณฑลของโคราชรวมทั้งผู้จัดการที่ โรงเรียนมารีวิทยาซึ่งเป็นเจ้าภาพในการที่จะจัดงานครั้งนี้ที่เรียกว่ามีความหมายมีความสำคัญมาก Moral Market ว่าง่ายๆก็คือตลาดนัดคนดีแล้วก็มีโอกาสในการที่จะมาโชว์แชร์เชื่อมซึ่งกันและกัน ผมเองอาจจะไม่ได้แวะไปที่ตรงจุดนั้นเพราะเมื่อวานอยู่ที่ชลบุรีแล้วก็ วันนี้ก็มีทั้งสัมภาษณ์มีทั้งการประชุมร่วมหลายรายการในกรุงเทพมหานครก็เลย ส่งกำลังใจมาให้กับทุกๆท่านครับในโอกาสนี้แล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งมีความรู้สึกยินดีปรีดาแล้วก็มีความ ดีใจฮะว่าหลายเรื่องของคุณธรรมที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่เนี่ยทางกลุ่มงานทางคาทอลิกโดยเฉพาะในภาคอีสานในวันนี้ที่กำลังจัดอยู่นั้นเป็นรูปธรรมชัดเจนมาก จะเห็นเลยว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ 17 โรงเรียนที่ช่วยกันในการที่จะทำให้เกิดโรงเรียนมาตรฐานคุณธรรม ขึ้นมาซึ่งก็กลายเป็นต้นแบบ แล้วก็ในขณะเดียวกันเองก็ยังมีอีก 24 หน่วยงานวันนี้ดีใจอีกอันหนึ่งก็คือมีผู้แทนของโรงพยาบาลเซนต์แมรี่ซึ่งไม่นานนี้เรากำลังจะจัดงานสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติในวันที่ 31 สิงหาแล้วก็รวมไปจนถึงวันที่ 1 กันยานั้นเนี่ยผมเชื่อว่าทุกท่านที่ถ้ามีโอกาสนี่อยากให้มาร่วมงานที่หอศิลป์แห่งชาติที่กระทรวงวัฒนธรรมเพราะมันเป็นงานของพวกเราทุกคนเลยครับให้เป็นตลาดนัดคนดีที่สร้างแรงกระเพื่อมให้กับประเทศครับ สิ่งที่หมออยากแชร์แลกเปลี่ยนแล้วก็เมื่อกี้ได้มีโอกาส ฟังท่าน โยเซฟท่านพระคุณเจ้าโยเซฟนะครับก็คือผมขออนุญาตฉายภาพบางอย่างนิดหนึ่งหน่อยได้ไหมครับ ผมไม่แน่ใจภาพขึ้นไหมเอ่ย นะ คือ เมื่อกี้ พระคุณเจ้าพูดถึงเรื่องของ โลกร้อน ภาพที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยมันเป็นภาพจริงที่หมอถ่ายเองนะฮะหลายปีมาแล้วผมเข้าใจว่าหลายสิบปีก่อนที่กลุ่ม Greenpeace จะเกิดขึ้นในโลกด้วยซ้ำไป ณขณะนั้นเนี่ยมันไม่เกิด เราไม่เคยเจอแผ่นดินไหวที่ บ้านเราเองหรือแม้กระทั่งสึนามิตอนที่เจอที่พังงาและภูเก็ต แล้วก็มหาอุทกภัยต่อมาในปี 54 ที่เราเห็นอยู่ แต่จริงๆเหตุภาพอันนี้ที่หมอถ่ายอยู่นี่มันเป็นภาพก่อนเหตุการณ์เหล่านั้นทั้งหมดเลย หมอได้มีโอกาสบินไปประชุมเป็นผู้แทนของ ประเทศไทยในการเข้าประชุมระบาดวิทยาระดับโลก ก็ช็อกข่าวหลายเรื่องให้กับหมอเองในเวทีการประชุมที่นั่นก็คือว่า มันมีเชื้อกลุ่มอหิวาตกโรคระบาดในชาวเอสกิโมของหมู่บ้าน阿拉สกา เราก็ไม่คิดนะครับว่า มันจะมีการระบาดของเชื้อของโรคเขตร้อนในชาวเอสกิโมซึ่งเป็น หมู่บ้าน阿拉สกาฮะเป็นภูเขาน้ำแข็งหมดเลยเนี่ย แล้วมันระบาดได้อย่างไร แล้วในขณะเดียวกันก็มีแมลงฮะ ซึ่งปกติแค่ขึ้นชื่อว่าแมลงมันก็ไม่น่าจะแพร่พันธุ์ในหมู่บ้านเหล่านั้นอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็น พื้นที่ของเขตขั้วโลกเหนือมันหนาวอ่ะท่านเห็นภูเขาน้ำแข็งอยู่แล้ว แต่ไม่น่าเชื่อว่ามันมีแมลงกลุ่มประเภทสายพันธุ์ของตัวต่อฮะ ไปแพร่พันธุ์อยู่ที่ หมู่บ้าน阿拉สกา ผมจำได้เลยว่าผมเองถูกทักทายขึ้นมาจากเวทีที่ประชุมของ Arctic Pole คือมีผู้แทนของประเทศหลายประเทศขึ้นเวทีร่วมในการปกป้องโลกใบนี้ ตอนนั้นเนี่ยผมไม่ได้คิดเลยนะว่า มันจะมีมันใกล้ตัวเราเพราะเราคิดไว้ว่าเราอยู่ไกลกับโลกมากเลยเพราะอันนี้คือขั้วโลกเหนือแล้วเราก็ไม่แน่ใจว่ามันมีความหมายอะไรต่อเราผมจำได้ว่าในเวทีครั้งนั้น ผู้แทนหลายท่านถามว่ามีใครที่เป็นผู้แทนมาจากกลุ่มอาเซียนบ้าง ผมเป็นผู้แทนประเทศไทยผมก็ยกมือแล้วก็มีพี่น้องที่มาจากสิงคโปร์มาเล ที่อยู่ข้างๆเองก็ยกมือ เขาบอกว่าแกนของโลกเนี่ยอันนี้หลักภูมิศาสตร์นะผมเชื่อว่าในนี้มีเด็กๆเข้านักเรียนเข้าฟังอยู่ด้วยเนี่ย หลักของภูมิศาสตร์เนี่ยแกนของโลกเอียง และเอียงประมาณ 23.5 องศา มีการคิดกันเลยว่าถ้าขั้วโลกเหนือเนี่ยมันละลายหมดเลยเนี่ยภูเขาน้ำแข็งละลายหมดเลยเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้ ผมรายงานข่าวเขาให้ผู้แทนทั่วของผู้แทนประเทศต่างๆขึ้นเรือชมกลาเซียผมถึงได้ภาพนี้ขึ้นมาฮะ ท่านลองดูฮะภาพถัดไปท่านจะเห็นเลยว่าผมใส่ชุดอะไรอยู่ที่พื้นที่นั้น นี่เป็นเซลฟี่ให้กับตัวเองนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันผมพก pocket Wi-Fi ผมก็ตรงนั้นน่ะมันเที่ยงวันนะครับ แต่ในขณะที่การที่รายงานมาสู่ประเทศไทยให้กับลูกสาวตัวเองที่ครอบครัวที่บ้านนะ คือเที่ยงคืนฮะ ลูกสาวนี่ตื่นเต้นมากเลยว่าพ่อกำลังรายงานจากที่ขั้วโลกเหนือ ให้เห็นเลยว่าภูเขาน้ำแข็งมันละลายบางเขานี่หัวโล้น แล้วบางก้อนของภูเขาน้ำแข็งนี่ใหญ่ซะยิ่งกว่าเรือที่เรา ล่องสัญจรไป บางภูเขาน้ำแข็งที่ท่านเห็นภาพอยู่เนี่ยมันละลายล้มลงคลืนต่อหน้าต่อตา ความจริงแล้วเนี่ยหมอถ่ายเป็น YouTube มาไว้ด้วยเหมือนกัน สิ่งที่เขาคาดคะเนกันก็คือว่าโลกร้อน แล้วจะกลายสภาพแล้วจะทำให้เกิด มหาโคตรสึนามิที่ขออภัยใช้คำนี้นะครับ คือมหาสึนามิที่ยิ่งใหญ่มากที่จะทำลายล้างมวลมนุษยชาติ แล้วในขณะเดียวกันอาจจะเกิดแผ่นดินไหวครั้งยิ่งใหญ่เลย ท่านเชื่อไหมครับ ไม่กี่ปีต่อมาจากเหตุการณ์ที่หมอได้ภาพนี้ขึ้นมาที่ขั้วโลกเหนือหมอบินกลับประเทศไทย หมอได้รับข่าวทันทีครับว่าที่ญี่ปุ่นมีแผ่นดินไหว 9 ริกเตอร์ พัดเขาเรียกว่าทำลายชีวิตผู้คนล้มตาย ไม่นานตามด้วยสึนามิ ในเหตุการณ์ครั้งเดียวกันเลยนะ แล้วโรงงานนิวเคลียร์ระเบิดด้วย โรงงานนิวเคลียร์ระเบิดไม่ได้โรงเดียวด้วย โรงที่1 โรงที่2 โรงที่3 มันทำลายมวลมนุษยชาติและมีหายนะเกิดขึ้นที่เรียกว่าแม้แต่โลกดิจิทัลไม่สามารถสู้กับภัยธรรมชาติแบบนี้ได้ ท่านจะเห็นเลยว่ามันเป็นปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ และผมจำได้ว่าในเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ย มันสะท้อน อะไรให้กับมวลมนุษยชาติ ผมมีโอกาสได้บินไปประชุมโต๊ะกลมที่วิสคอนซิน ที่มิชิแกนเลกเป็นมูลนิธิของ Johnson and Johnson Foundation ในปี ไม่กี่ปีต่อมา เรามีการถอดรหัสเหตุการณ์ระดับโลกที่มันเกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นนั้น ซึ่งตอนนั้นมหาอุทกภัยยังไม่มาที่ประเทศไทยนะครับ ยังไม่มีนะฮะ เราถอดเหตุการณ์ว่ามันปีเดียวกันที่ญี่ปุ่นเกิดแผ่นดินไหว และตามมาด้วยสึนามิ และตามมาด้วยโรงงานนิวเคลียร์ระเบิด ชีวิตของผู้คนที่เหลืออยู่ เหลือชีวิตอยู่ ที่ไม่ได้สูญเสียไป หมายถึงว่าเขาสูญเสียนั่นแหละ แต่เหลือชีวิตนั้นน่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นของมวลมนุษยชาติโดยเฉพาะในญี่ปุ่นที่มีคุณธรรมมีวินัยและมีความรับผิดชอบ ภาพที่เราเห็นจากภาพข่าวนั้นจะเห็นว่าเวลาที่มีการช่วยเหลือเกิดขึ้นทหารที่ลงไปช่วยเหลือชาวญี่ปุ่นตรงนั้นเนี่ยมีป้าคนหนึ่งในขณะที่ทหารอุ้มมานั่งบนเก้าอี้นั้นป้าลุกขึ้นโค้งคำนับทันที ทั้งที่คุณป้านี่แกสูญเสียหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลย ชาวบ้านที่เหลือชีวิตอยู่มี50ชีวิต ที่พร้อมพลีชีพในการที่จะใส่เสื้อตะกั่วลงไปดับเตาปฏิกรณ์ปรมาณูเพราะเทคโนโลยีที่เราเรียกว่าเป็นเมืองแห่งดิจิทัลเราเรียกว่าเป็น smart city ทั้งหลายเนี่ยมันพังพินาศไปหมดเลยปรากฏว่า50ชีวิตนี้เนี่ยเขาก็ลงไปในการที่จะ ดับเตาปฏิกรณ์ปรมาณูนี้เหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้มันสะท้อนอะไรในขณะเดียวกันเองที่สหรัฐอเมริกาเกิดพายุทอร์นาโดพัดเข้านอร์ทแคโรไลนา แล้วเมืองพังพินาศไปด้วยเช่นเดียวกันผู้คนในสองเมืองต่างกันเมืองหนึ่งมีวินัยและมีความรับผิดชอบชีวิตที่เหลืออยู่ก็เลยดำเนินชีวิตอย่างที่สามารถตั้งหลักของชุมชนนั้นได้ในขณะที่สหรัฐอเมริกาเกิดเหตุการณ์เดียวกันแต่ผู้คนที่เหลือชีวิตอยู่ปล้นสะดมฆ่าแกงกันครับเพราะฉะนั้นอันนี้อยากจะมาช่วย สนับสนุนท่านประมุขโดยเฉพาะท่านพระคุณเจ้าโยเซฟนะครับว่าเรื่องคุณธรรมเป็นเรื่องที่สำคัญมากภาพถัดไปที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็นภาพของเชื้อโควิด -19 นะครับ เป็นเชื้อที่ต้องบอกตรงๆว่ามันเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์โลกแม้กระทั่งทุกวันนี้ที่เราเผชิญกับเหตุต่างๆเหล่านี้อยู่เนี่ยเราจะเข้าใจได้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น มัน มีที่ไหนครับที่กระทรวงสาธารณสุขต้องขอร้องให้ทุกคนอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ นี่มันสะท้อนอะไรบางสิ่งบางอย่างของโลกที่เปลี่ยนแปลงไปใช่ไหม แล้วใครไม่ซื่อสัตย์กับตัวเองไม่ล้างมือไม่ใส่ผ้าปิดปากปิดจมูกประมาทในชีวิตท่านครับเชื้อโควิด -19 ไม่ปราณีเลยครับ ไม่ต้องมาบอกเลยว่าท่านอยู่ในหมวกตำแหน่งอะไรท่านเป็นผู้ใหญ่หรือท่านเป็นเด็ก ถ้าไม่มีความซื่อสัตย์ไม่มีความวินัยเขาเรียกว่าไม่ได้ฝึกเรื่องของคุณธรรมไว้ซะตั้งแต่ต้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เชื้อโควิด -19 และที่สำคัญอย่างยิ่งเชื้อโควิดไม่ได้เล่นงานแค่ตัวเราเท่านั้นแต่มันเล่นงานคนที่เรารักและคนรอบข้างไปด้วยครับทั้งที่เขาไม่ได้รู้อีโหน่อีเหน่เลยเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ภาพที่หมอฉายสำคัญอย่างยิ่งเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่หมอคิดว่ามีความหมายมากกับวันนี้ที่เรากำลังช่วยกัน สร้างคุณธรรม ตั้งแต่ในรั้วโรงเรียน ผมจะหยุด stop share ตรงนี้ไว้แล้วก็จะคุยกันอีกสักนิดหนึ่งเพื่อให้ทุกท่านได้รับรู้ว่า เรื่องที่ท่านกำลังทำอยู่เนี่ยผมขอชื่นชมทางเครือข่ายโรงเรียนคาทอลิกโดยเฉพาะภาคอีสานในครั้งนี้ที่จัด Moral Market ขึ้นมา มีความหมายมากจริงๆแล้วก็ต้องบอกเลยว่าท่านทำได้อย่างมีเป็นมรรคเป็นผล อันนี้ผมชื่นชมด้วยใจเพราะว่ามันระเบิดออกมาจากภายใน แล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลงผมหลายครั้งเลยที่ยกตัวอย่างอย่างเช่นของที่มารีอนุสรณ์บุรีรัมย์ขออภัยที่เอ่ยนามแต่มันเป็นคุณงามความดีที่ผมสามารถเอ่ยได้และผมเอ่ยได้อย่างทั่วประเทศและแม้กระทั่งบางทีไปที่ต่างประเทศได้มีโอกาสในการนำเสนอผมก็พูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าการที่เด็กขึ้นมาล้างจานล้างใจ การที่เด็กโชว์นิ้วก้อยเพื่อให้เห็นว่าวันนี้หิวน้อยอย่าตักเยอะ ถ้ายกนิ้วโป้งหิวมากวันนี้อยากกินเพิ่มอีกสักนิดหนึ่งแล้วมีกระบวนการไม่เว้นแม้แต่ผู้อำนวยการโรงเรียนครูก็เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเด็กทั้ง 3,000 ชีวิตเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเกิดธนาคารรีไซเคิลขยะขึ้น QR code เก็บแต้มความดีกลายเป็นธนาคารความดีนำสิ่งต่างๆเหล่านี้นำไปสู่มรรคผลและแถมเปิดรั้วโรงเรียน นะครับนำไปสู่แม้กระทั่งนอกรั้วโรงเรียนที่พัฒนาชุมชนให้กลายไปเป็นแหล่งเรียนรู้ชาวบ้านสารเสริญ ภาพในลักษณะอย่างนี้ผมขอชื่นชมด้วยใจจริงๆว่าท่านระเบิดออกมาจากภายในลากเอาไม่ใช่เพียงแค่ผู้ปกครองซึ่งตอนต้นๆมีเหมือนแนวค้านทำนองว่าเขาให้มาเรียนหนังสืออันนี้มาเช็ดปัดกวาดถูบ้านซักผ้าล้างจานหรือกลายไปเป็นขอโทษนะคุณผู้ปกครองที่ท่านนั่งฟังหมออยู่เนี่ยท่านต้องเข้าใจเลยนะว่าตอนนี้ประเทศไทยกำลังประสบปัญหากับเรื่องคุณธรรมอย่างใหญ่หลวงมาก แล้วอันที่จริงไม่ใช่แค่ประเทศไทยครับ ผมไปพูดกับหลากหลายนานาอารยประเทศโลกเกิดการเปลี่ยนแปลงไปหลังโควิด -19 นี่มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง ในชีวิตที่เหลืออยู่กันเองเนี่ยหากเราไม่ดำเนินชีวิตอย่างมีคุณธรรมขึ้นมาแล้วต้องเป็นคุณธรรมไม่ใช่สร้างภาพ ไม่ใช่เอาประกาศนียบัตรมาแปะฝาบ้าน แล้วเอารางวัลมานั่งโชว์สร้างภาพกันไปวันๆว่ามันคืออย่างนั้นไม่ใช่แต่มันต้องทำเหมือนคล้ายๆที่เครือข่ายคาทอลิกที่วันนี้ผนึกกำลังกันและกำลังโชว์แชร์เชื่อมความดีกันให้ระเบิดจากภายในผู้ปกครองมีหน้าที่ในการสนับสนุนและถ้าดีที่สุดก็คืออะไรรู้ไหมฮะท่านทำด้วยครับ ท่านต้องทำด้วยครับถ้าวันที่พ่อแม่เองเปลี่ยนนะลูกเปลี่ยนเลยครับ เรามีตัวอย่างดีๆเกิดขึ้นภายในครอบครัวพลังบวกเรามีตัวอย่างดีๆที่เกิดขึ้นในโรงเรียนคุณธรรมมากมายเลยทีเดียว มีผมเล่าให้ฟังนิดหนึ่งก็ได้นะครับว่าสมัยผมเป็นเด็กๆเนี่ย ถ้าเรื่องคุณธรรมมันไม่บังเกิดเกิดขึ้นเนี่ยผมก็ไม่มีวันนี้หรอกครับที่เป็นหมอเดลวันนี้ฮะ สมัยแม่เลี้ยงผมเนี่ยผมก็ไม่ได้เข้าใจหรอกแม่ไม่ได้บอกเลยนะว่านี่แหละเขาเรียกว่าคุณธรรม แต่ผมจำได้ว่าเวลาแม่ทำอาหารอร่อยๆเนี่ยนะ ผมก็มีความโลภนะอยากจะกินเป็นคนแรกครับ ผมก็เอาไปจานไปรอง เพื่อที่จะขอจากแม่หมายถึงว่าพอทำเสร็จใหม่ๆเราขอกินเป็นคนแรกเลย แต่สิ่งที่แม่ทำคืออะไรฮะ แม่ให้เอาชิ้นที่ดีที่สุดงามที่สุด แล้วแม่ก็บอกว่าลูกเอาอันนี้ไปถวายพระ หมอก็วิ่งไปถวายพระ กลับมานึกว่าจะได้กินเปล่าฮะแม่แบ่งไว้อีก10 จาน แล้วบอกเลยว่าลูกเอาอันนี้ไปแบ่งบ้านนู้นบ้านนี้หมอต้องวิ่งเกือบ10 บ้านในการไปแบ่งปัน วิ่งกลับมาด้วยความเป็นเด็กคิดว่าจะได้กินแน่นอน เปล่าเลยครับ แม่ถามคำถามเดียวกลับไปวิ่งใหม่อีกรอบคืออะไรรู้ไหมแม่ถามว่าอะไรฮะ แม่ถามง่ายๆเลยลูกแล้วลูกได้ไปถามเขาแล้วหรือยังว่าอร่อยไหมอ้าวเราลืมทานซ้ำวิ่งกลับไปถามว่าแม่ให้มาถามว่าอร่อยไหม พี่น้องคุณครูผู้บริหารที่รักทุกท่าน ท่านเชื่อไหม ผมยังไม่ได้กินเลยนะแต่ผมได้รับคำชื่นชม มาจาก10 บ้านแถมบางบ้านนะ เพิ่มมาอีกก็คือ บางทีติดไม้ติดมือเอาวันนี้กลับไปให้แม่ด้วยนะอย่าลืมบอกขอบคุณแม่ด้วยท่านครับความเอื้ออาทรมันบังเกิดขึ้นมันระเบิดมาจากวิถีแห่งชีวิตครับคุณธรรมไม่ได้เกิดขึ้นจากการท่องจำคุณธรรมไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่ เราอยากให้คนอื่นเป็นแต่ตัวเรากลับไม่ดูก้มลงมองดูตัวเองฮะวิถีชีวิตในลักษณะนั้นนะมันคืนกลับมาที่โคราชมันคืนกลับมาที่ภาคอีสานไม่ว่าท่านจะอยู่บุรีรัมย์ชัยภูมิอุบลราชธานีศรีสะเกษจะอยู่จังหวัดไหนก็ตามนี่เราเอาคืนกลับมาได้ไหมครับ น้องๆเด็กๆทั้งหลายที่น่ารักที่กำลังฟังอยู่เนี่ยน้องเชื่อไหม วิถีชีวิตแบบนี้มันกำลังห่างหายไปทุกที มันห่างหายไปและทำให้มันพร่องลงไปทุกทีครับ หากเราไม่ทำเรื่องของคุณธรรมเนี่ยท่านจะเห็นปรากฏการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นแน่นอนครับผมขออนุญาตแชร์อีกนิดหนึ่งนะครับ กับดัชนีชี้วัดคุณธรรมที่ศูนย์คุณธรรมทำไปฮะท่านเห็นไหมครับว่าดัชนีชี้วัดคุณธรรมมันสะท้อนภาพใหญ่ของประเทศเราได้มีโอกาสนำเสนอในเวทีหลากหลายเลยนะครับผมจะข้ามไปเลยนะครับเรามีโอกาสวัดดัชนีชี้วัดคุณธรรมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ทราบว่าพอจะขึ้นไหมเอ่ยนะ
ขึ้นแล้วครับขึ้นมองเห็นครับ
นี่ฮะ เราได้มีโอกาสนำเสนอภาพต่างๆเนี่ยลองดูนะครับเนี่ยฮะภาพดัชนีชี้วัดคุณธรรม ทุกข้อคำถามประชาชนคนไทยเป็นคนประเมินเองนะครับแล้วเราประเมินออกมาท่านดูนะครับเด็กและเยาวชน 13-24 ปีพอเพียงมีวินัยสุจริตจิตอาสากตัญญูนั้นเนี่ยพบว่าค่าดัชนีอยู่ที่ 4.66 แล้วในความซื่อสัตย์สุจริตอาจจะอ่อนแต่ที่สำคัญคือไม่มีแท่งไหนสีแดงและสีม่วงนะครับ ผู้ใหญ่ทุกท่านครับท่านลองดูผู้ใหญ่นะครับ 25-40 ปีแดงที่ตัววินัยและความรับผิดชอบทั้งประเทศนะครับอันนี้ไม่ใช่แค่ภาคอีสานนะทั้งประเทศไทยตอนนี้วินัยและความรับผิดชอบของผู้ใหญ่แดงครับ แล้วท่านดูผู้ที่มากด้วยประสบการณ์อายุเกิน 40 ปีขึ้นไปท่านดูสิครับ ปรากฏเรื่องของพอเพียง เราอาจจะกลายเป็นบริโภคนิยมทุนนิยมใช้เงินฟู่ฟ้า โดยไม่ได้ระมัดระวังตัวเองไม่มีความพอประมาณมีเหตุผลไม่มีภูมิคุ้มกันอันนี้คือสะท้อนแดงทั้งประเทศนะครับ แล้วท่านดูพฤติกรรมของประชาชนคนไทยที่เปลี่ยนไปจากเดิม อย่าว่าแต่เด็กเลยนะตอนนี้ผู้ใหญ่ครับท่านก้มลงมองดูเราเองนะครับ 25-40 ปีตัดสินใจแก้ปัญหาโดยใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลยอมลงมือทำแม้จะผิดกฎหมายเพื่อมุ่งสู่ความสำเร็จโต้แย้งทันทีที่มีความคิดเห็นต่างเลือกทำงานกับคนที่ให้ประโยชน์กับตนไม่กล้าร้องเรียนทุจริตเพราะกลัวผลกระทบ เล่นเอาเด็กเองเกิดอันนี้ตัวอย่างที่ท่านเห็นอยู่นี่คือม่วงทั้งประเทศคือบอบช้ำนะครับ ผม stop share แล้วกลับมาครับ กราบเรียนทุกท่านเลยครับไม่ว่าท่านจะอยู่ในหมวกใบไหน ท่านจะเป็นผู้บริหารท่านเป็นผู้ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ท่านเป็นเด็กนักเรียนท่านเป็นประมุข เราอยู่เป็นประชาชนคนไทยบ้านมันจะอยู่เป็นบ้านได้ มันต้องมีความสันติสุขใช่ไหม เรากำลัง ช่วยกันในการทำให้บ้านของเราเองเป็นบ้านที่มีคุณธรรม และลองนึกสภาพดูว่าถ้าทั้งประเทศวินัยและความรับผิดชอบในผู้ใหญ่เสียหาย ความพอเพียงในผู้ใหญ่ไม่เป็นต้นแบบที่ดีเลย เด็กจะซึมซับอะไรไปฮะวิถีชีวิตจะซึมซับอะไรไปฮะ องค์กรคุณธรรมมันไม่ได้มีไว้ให้ตัดริบบิ้นและสร้างภาพและแจกประกาศนียบัตรแจกโล่นะครับ แต่หัวใจสำคัญที่สุดคือเอามันมาอยู่ในหัวใจของเราประพฤติปฏิบัติเรา ปัญหาที่อยากแก้ความดีที่อยากทำเริ่มต้นที่ตัวเราเอง ถ้าเราประพฤติปฏิบัติตัวเราเองคนแรกที่ได้ประโยชน์ไม่ใช่คนอื่นเลยครับ คือตัวเราครับ สารแห่งความสุขมันหลั่งในตัวเราครับถ้าวันนี้หมอก้าวเท้าออกจากบ้าน คิดดี มีความคิดที่ดีประพฤติดี มีการกระทำที่ดี คนแรกที่ได้ประโยชน์คือตัวหมอครับ หมอมีความซื่อสัตย์หมอมีความมีวินัย ไม่ได้โกหกพกลมไปวันๆคนแรกที่ได้ประโยชน์คือตัวผมครับ ไม่ใช่คนอื่นเลยครับ การที่หมอมาพูดผ่านรายการตรงนี้สารแห่งความสุขมันหลั่งในตัวผมนะครับมัน <coughs> ขอโทษฮะ มันไม่สามารถกระเด็นไปหาทุกท่านได้เนี่ยครับ ไม่สามารถครับ ต่างตรงกันข้ามกันถ้าแค่ผมตื่นเช้ามาก็เที่ยวสาปแช่งคนอื่นเขาด่าทอคนอื่นเขาใช้อารมณ์ แล้วไปที่ทำงานก็ใช้อารมณ์อยู่ตลอดเวลาผมไม่คิดว่าตัวผมเองจะมีสารแห่งความสุขหลั่งออกมานะมันจะกลายเป็นสารอะดรีนาลินสารแห่งความทุกข์เครียดสะสมและถ้าเป็นอย่างนั้นหนึ่งวันมันคงไม่ได้ส่งผลอะไรต่อร่างกายหรอกแต่ถ้าเป็นอย่างนั้นทุกวันเป็นอย่างนั้นทั้งเดือนและเป็นอย่างนั้นทั้งปีเนี่ยผมว่าไม่นานนะฮะ ได้ไปโรงพยาบาลแน่นอนนะเพราะความดันโลหิตขึ้นมีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นมากมายฮะเพราะฉะนั้นทุกท่านครับ คุณธรรมใครทำคนนั้นได้ครับ ไม่ต้องโลกสวยเลยครับเรามาช่วยกันครับทำบ้านของเราให้มีเป็นบ้านที่สันติสุขให้สมกับสิ่งที่เรากำลังมีตั้งปณิธานร่วมกันครับคือรักเมตตาซื่อสัตย์กตัญญูและอยู่อย่างพอเพียง แล้วระเบิดจากภายในตัวเราครับระเบิดจากตัวเราครับ คนแรกที่จะต้องเป็นต้นแบบที่ดีไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ใหญ่ไม่ว่าท่านจะอยู่ในหมวกใบไหนถ้าเราประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั้นคนแรกที่ได้ประโยชน์คือตัวเราครับ คนถัดไปที่จะได้ประโยชน์คือใครรู้ไหมฮะคนที่เรารักและคนรอบข้างครับเรารักใครล่ะครับแน่นอนฮะผู้ใหญ่ทุกท่านก็มีลูกมีหลานฮะลูกหลานเขาก็ดูอยู่ว่าพ่อของเขาเป็นคนที่โกหกพกลมไปวันๆหรือพ่อของเขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์ พ่อเขาเป็นคนที่มีวินัยหรือกลายเป็นคนที่หย่อนยานไปซะทุกเรื่อง ถ้าเราเป็นต้นแบบที่ดี วิถีชีวิตนั่นแหละครับที่จะช่วยทำให้ลูกหลานของเรากลายเป็นคนที่มีจิตสำนึก ท่านลองนึกสภาพตอนที่ญี่ปุ่นเกิดเหตุการณ์นะ แล้วเวลาเกิดวิกฤตขึ้นมานั้นน่ะ ในวิกฤตนั้นคุณธรรมจะค้ำจุนโลกครับ ไม่ใช่ดิจิทัลนะครับไม่ใช่โซเชียลมีเดียไม่ใช่ทวิตเตอร์ไม่ใช่ YouTube แล้วก็ไม่ใช่ยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์ครับ เราฝึกกันวันนี้ เราไม่รู้เลยนะครับว่าโลกข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น แต่เรารู้อยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าเรามีสติที่ดี และเราเป็นเต็มไปด้วยคนที่มีหัวใจแห่งคุณธรรม การันตีว่าอันนี้จะช่วยในการค้ำจุนผ่านพ้นวิกฤตไปได้ด้วยดีแน่นอนครับ เชิญชวนกันทุกท่านนะครับและขอชื่นชมในโรงเรียนเครือข่ายคาทอลิกภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเฉพาะเจ้าภาพโรงเรียนมารีวิทยาของจังหวัดนครราชสีมาที่ทำให้เกิดการรวมพลังกันของวันนี้ผมขออนุญาตชื่นชมในนามของศูนย์คุณธรรมและเป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน เรามาชวนกันทำความดีคุณธรรมผมทำได้ท่านก็ทำได้เช่นเดียวกัน โรงเรียนที่เป็นต้นแบบเป็นโค้ชก็ช่วยโคชชิ่งให้กับโรงเรียนที่เป็นน้องใหม่ขับเคลื่อนไปด้วยกัน แล้วโรงเรียนไม่ได้มีแต่เด็กนักเรียนมีทั้งพ่อแม่ผู้ปกครองมีทั้งคุณครูมีทั้งผู้บริหารแล้วเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่สร้างแรงกระเพื่อมให้กับทั้งชุมชนนั้นได้ เรามาสร้างตัวอย่างที่ดีๆต่อกันนะครับผมเชื่อมั่นนะครับว่าการประชุมครั้งนี้การมาโชว์แชร์เชื่อมในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์มหาศาลและเป็นต้นแบบที่ดีให้กับประเทศชาติเป็นต้นแบบที่ดีในแวดวงการศึกษาตลอดไปครับกราบสวัสดีทุกท่านครับขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณคุณหมอมากเลยนะครับสวัสดีครับ